สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC รจนาลำเพลิน Official สวัสดีพ่อแม่ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ใจยังหรือเปล่า
เขียนไปมาไล่ มาไล่ซอย เขียนมาไล่แล้วแต่ว่าเขียนต้องให้แม่แก้มเขียนให้
ตื่นเต้นน้ำเพิ่นเพิ่นอันรุ่นเลขของเรียน มาขนคิงลูก คนคิงลูก
มอร์นิ่งหวานบ่
เป็นคนบ่ซื้อหวยเด้ พี่มอนได้เลขมาตัวหนึ่งก็เป็นเลขก็เป็นเลขไปทะเบียนรถ เป็นเลขอายุ อายุบ่แหลม 74ก็บอกกันกับบ่แหลมอยู่ว่า7กับ1ตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ ถามว่าซื้อบ่ ซื้อใบเดียวคอรอนี่เอา โอ้ยซื้อใบเดียวคอรอ
หวานมาละ แม่ยังก็ได้จับไป
ของสายไฟ
ไอ้ยา
นางเอกมาแล้วนางเอกจะขึ้นเวทีนะ
บ้านแปดบอก
นางเอกจะขึ้นเวที
ข้าวลายแล้ว
ด่วนที่ไปสนีย์จ้า
ผมเหมือนเบิ่งยูทูบช่องอาร์ตี้ก็ยังว่าชั่วโมงเร่งด่วน
พี่บอสว่ามันเอวสิฮะคือจังได้การ์ตูนนี่ล่ะของทุกอย่างลอยขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาแหม
เร่ง
ด่วนพ่อบอกให้พ่อไปนั่งผู้เฒ่าไปนั่งมาได้ดอกเอวเคส
เคสมันเป็นเคสเคสลูกเคสเดี๋ยวลูกนาสิพูดจากไปรอมา เย็นๆ สวัสดีกันสันนี่ล่ะ สวัสดี ยูทูบเบอร์ผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับทุกช่องนะครับ
อย่าลืมนะครับเพลงวันที่ 18 อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เปิดทางนั่นเองด้วยนะครับ
ผู้ใดลงไหนก่อนผู้ใดได้เปรียบค่ะผู้ใดลงไหนก่อนผู้ใดได้เปรียบค่ะ
ของอย่างพี่อย่างพี่
ฝากช่องการเต้นและพ่อดูเจียวด้วยนะครับเด้อ
นัดมาหลังเวที
โอเค เอาเพียงแต่
เต้นแห้งจะมาหนาว
พี่น้องรู้เรื่องไหนสุด ไม่แอบ
ของปอมแปม
ลุยโดยไม่มีเงื่อนไข
18 18วันที่18นะ
18แล้วนี่เป็น17แล้ว
ช่องไหนพูดเลย ช่องไหนนี่ วุ่นวายแท้
8
นี่แม่ นี่แม่นี่แม่
9 โมงเช้าปล่อย
นี่แม่
9 โมงตรงนะบอสเนาะ
9 โมงเช้า18
เออทางนางเอกน้อย
ฟ้า
ของปอมแปมของพี่ปอมแปม
แม่เขาส่งใจค่ะตั้ง พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะลงกันมือค่ะ
พากันถือเรียกห้องมาซะ ทำไมต้องไม่ชาร์จแบตไว้เวลาจะไลฟ์สด
ไม่ชาร์จแล้วแบบไลฟ์
แล้วมึงเก่งใจผู้ถือ ชาร์จไว้ก่อน
ยาวกว่าเพื่อนเลย
เงินออกก็เปลี่ยนเครื่องได้แล้ว
แม่
รอดันแชร์รอดันแชร์ 18 เด้อเพลงกีฬา
เขาว่าถึง เขาว่าถึงผู้ใดกับเขาว่าถึงอัดคลิปกันไปอัดคลิปกัน
โอ้ยเป็นอย่างน้อยนี่ก็ได้
เขาว่าถึงค่ะ
ยาวปานหางว่าว
อุ้ยบางแดงของเพื่อนแหม่
โอ้ ยโหด
ว่าเป็นกระปุกออมสิน
เนาะ แค่โหอยู่
ไปห้องคอยของปอมแปม
เดี๋ยวบอกใหม่ก่อน เปรียบเทียบนะคะไม้นะคะ
สันๆนึกว่าของปนันยาวๆ
กับของคนนี้ค่ะ เออ
ว่าปากอยู่
หนาวอยู่ได้ ไหนนะคะ โอ้โหไม่ได้สังเกตดู
กระปุกออมสิน จ้าสวย
นะ นางเพิ่งสังเกตอันนี้นางว่ารูปอันนี้
สวยให้
เอา โจบปอมแปม
แบตเตอร์เบิร์ดเดอร์สาว
แบตเบิร์ด โทรศัพท์นางมีปัญหาชาร์จไม่เข้า
เอาแล้วอันที่น้องถืออยู่ของใครอ่ะ
ก็ของนางนั่นแหละอันใหม่ไงเครื่องใหม่อันนี้นางไลฟ์มาตั้งนานแล้วไง แบตหมด
เจ้าภาพหลังเวทีเอาพวงมาลัยให้เลย นะฮะพอไปหน้าเวทีกลัวไม่ทันเพราะว่าเปลี่ยนเข้าไปไม่ได้
นี่กับงูเห่าไปแล้ว
มาตั้งแต่ท่านเด็กขึ้นเวทีเลยครับผมวันนี้ FC เพิ่นมาให้กำลังใจ
คอยเอาซ่อนคอยเอาซ่อนใหม่ในแห้งเด้อ
<laughs> จีเจงสอดซ่อนไหม
เอาส่งน้องลาเข้าขึ้นห้าน ขึ้นเวทีด้วยกันพี่น้อง บ่ได้มาไทยโดนแล้วบรรยากาศ น้องขึ้นเวทีครับ
ไปไป หนาว เอาพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้นำเด้อค่ะเด้อ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะ